รถจะลงเกาะช้างค่ะ ช่วงวันหยุดยาวมาก ตั้งแต่ท่าเรือจนตอนนี้ออกมาประมาณเกือบ 1 กิโลเมตรแล้วค่ะ รถยังไม่หมดเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาว 3 วัน คนก็คงจะไปเที่ยว ถึงกิโลไปเฮาขับมานี่
กิโลเจ้า
เนาะ ยาวมาก เฮาไปก่อนเฮากะชน แล้วตอนสิลงอันนั้นแม่เปาโล ตอนสิลงอะหาดอีก บัดนี้ตอนสิขับรถไปหาดอีกก็สิติดอีก แล้วตอนขากลับเปาโล
โอ้โห ปาโตยังบ่หมด ผม
ปาด บ่เป็น 2 กิโลแล้วบ่นี่ ยังไม่หมด
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าก็ต้องคิดเปอร์เซ็นต์ให้รถที่เขามาติดขบวนที่เขาบ่ได้ไปก่อน
บ่แล้วเปาโลไปหันส่วนใหญ่คันผู้ใด
แซงดิ แม่นบ่ซั่น
บ่ มันสิตีออกมา
มันตีออกมา มันก็แซงบ่ได้ดีนี่
บ่ เบิ่งทะเบียนกรุงเทพฯ ทั้งนั้นน่าสิแม่นหมด
ติดเฮา
ส่วนมาก ป๊าด
เพราะอย่างนี้ลงยางเอานี่ เร็ว
ใช่เหรอ
เพราะว่ารถมันติดเด้ ลงยางเร็วกว่า
ไป มอไซค์เจิดไป
แล้วก็จอดรถคิวไม่ที
หมดไปสุดไป ว่ามัน 2 กิโลพุ้นติ แล้วบ่นับว่าสิมีมาอีกเนาะ
ทยอยทยอยมา เขามาต่อคิวพี่เนี่ย ตามตูดเข้ามา
อาจจะมีทยอยมาอีก ตอนนี้ยังไค บัดนี้ตอนลงอันแม่ แล้วตอนขากลับแม่เปาโลคิดภาพคือจั่งตอนที่เฮาไปเที่ยวนั้นวันหยุดหลายๆ มื้อน่ะ
แม่น ขากลับก็ต่อคิวขึ้นคือกัน บักโดน
ตอนนั้นน่ะรถเปาโลเกียร์ธรรมดานะ รถขี่ตอดแม่นบ่ เปาโลตอดไปกะจึ๊ก แม่กะจม
ติดมาแต่เทิงเขาพุ้นเนาะ
เออ
โอ้โห รอฟรีตลอดแล้ว
เยอะมากค่ะ
ไหล
เที่ยวช่วงวันหยุดยาวของเราเป็นขากลับ
ไหลนี่เสียหลักเลย
หมู่เจ้าแล้วพิมพ์ หมู่เจ้าแล้วมามื้อนี้